นิทานผจญภัยเรื่องเกาะปริศนากับลายแทงแก้วเวทมนต์ ตัวละครหลัก โบ๊ทลูกสุนัขสีทอง ตาสีฟ้า ดมกลิ่นวิเศษ กระโดดสูง ซินนี่ กระต่ายสาวใส่แว่นยักษ์ นักประดิษฐ์อัจฉริยะ คิริน นกยักษ์ขนสีรุ้ง ควบคุมลมได้ พูดภาษาสัตว์
เช้าวันหนึ่ง บนเกาะเล็กๆ ที่โบ๊ทอาศัยอยู่ มันพบขวดแก้วประหลาดลอยมากับคลื่น ภายในมีแผนที่เรืองแสงและจารึกโบราณ เขียนว่า เมื่อเกาะลมหายใจสิ้นสุด จงตามหาแก้วเวทมนต์ทั้งสาม ซินนี่เพื่อนสนิทของโบ๊ทซึ่งบังเอิญแล่นเรือผ่านมา ช่วยกันถอดรหัสแผนที่นำพาทั้งคู่สู่เกาะมรกตที่ลอยอยู่กลางหมอก
เมื่อเดินทางข้ามมหาสมุทรทั้งสองพบป่าดึกดำบรรพ์บนเกาะมรกตที่นี่ทุกพืชเรืองแสงได้ ขณะสำรวจถ้ำโบ๊ทสะดุดหินรูปเปียโน ซินนี่ค้นพบว่าเป็นประตูเพลงที่ต้องกดโน้ต โด มี ซอน ตามจังหวะเสียงนกร้อง เมื่อประตูเปิด พวกเขาเจอทางลงสู่เมืองคริสตัลใต้พิภพ แต่ก็ได้ยินเสียงคำรามลึกลับ
ในนครคริสตัลใต้ดินที่เต็มไปด้วยหินมรกตยักษ์ พวกเขาพบแก้วตาเวทมนต์ชิ้นแรกบนแท่นบูชา แต่ถูกคุ้มกันโดยเดรโกบอทหุ่นยนต์แมลงปอยักษ์ที่ยิงเลเซอร์ได้ ซินนี่ใช้กระจกโค้งสะท้อนแสงไปยังคริสตัลยักษ์ทำให้หินพังถล่มทับหุ่นยนต์ ส่วนโบ๊ทกระโดดคว้าแก้วตา พร้อมกับเห็นภาพนิมิต คิริน เพื่อนเก่าถูกขังบนยอดเขาหินลอย
บนยอดเขาแห่งสายลม คิรินถูกขังในกรงแม่เหล็กยักษ์ โดยพายุหินที่หมุนวนไม่หยุด โบ๊ทใช้ฟันกัดเชือกปีนหน้าผา ระหว่างที่ซินนี่ประดิษฐ์ร่มชูชีพจากใบไม้ยักษ์ เมื่อพายุหินถล่มกรงแม่เหล็กเริ่มพัง คิรินใช้พลังสุดท้ายกางปีกรุ้งกั้นหินไว้ แต่ปีกก็เริ่มร้าว จนกระทั่งซินนี่ยิง แก้วตาเวทมนต์เข้าไปในพายุทำให้พายุสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์
คีรินพาทั้งกลุ่มไปยังถ้ำอาร์กติก ที่ซ่อนศิลาโบราณจารึกปริศนาสุดท้าย เขียนว่า ให้ชีวิตแก่สิ่งที่ตายแล้ว โดยไม่ใช้เวทมนต์ ซินนี่สังเกตเห็นลวดลายบนศิลาเหมือนระบบท่อน้ำ จึงใช้เครื่องเป่าลมที่ประดิษฐ์ขึ้น เป่าเข้าไปในร่องหิน เสียงลมพัดทำให้ศิลาเปิดออก เผยให้เห็นแก่นแท้เวทมนต์เมล็ดพันธุ์ขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล
เมื่อปลูกเมล็ดพันธุ์กลางเกาะ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมล็ดงอกเป็นต้นชีวิตสูงเสียดฟ้า รากไม้วิเศษซ่อมแซมหินร้าว น้ำพุแร่พ่นสายรุ้ง ฟื้นฟูธรรมชาติ เดเรกโกบอทหุ่นยนต์แมลงป่อกลายเป็นมิตร คิรินเปิดเผยว่า เกาะนี้คือเรือโนอาห์เวทมนต์จากอารยธรรมโบราณ ที่จะล่องทะเลหาที่อยู่ใหม่ให้สิ่งมีชีวิตทั้งปวง โดยมีทั้งสามเป็นผู้คุ้มกันคนใหม่